แก่แล้วไงอยู่แค่เป็นภาระของลูกหลานเหรออยากให้ลูกมีความสุขและได้สนุกกับชีวิตของเขามากกว่าต้องมาคอยดูแลเราที่เจ็บป่วย
เราต้องเลือกว่าเราจะแก่แบบไหน แก่แบบนั่งรถเข็นหรือว่าแก่แบบมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ตลอดชีวิตผมไม่เคยหุ่นดีแบบนี้มาก่อนเลย วันนี้ผมทำได้แล้วครับ ก็ตอนแก่นี่แหละครับ
ผมมาค้นพบอะไรหลายอย่างก็ตอนลดน้ำหนักตอนแก่นี่แหละครับผมเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมรู้สึกวัยรุ่นได้ขนาดนี้
วันนี้สิ่งที่ได้มามันคุ้มค่ามากๆกับการที่ตัดสินใจทำสิ่งนี้เพื่อตอบแทนร่างกายที่เราได้ใช้มาทั้งชีวิตแก่แล้วไง ไม่เป็นภาระใครก็แล้วกัน
ไม่สำคัญว่าพี่จินจะตัดสินใจเลือกตอนไหน แต่วันนี้พี่จินเลือกแล้วค่ะ ว่าพี่จินจะอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี ภูมิใจที่ทำสำเร็จค่ะ
เคยคิดอยากจะมีซิกแพคคิดแล้วก็คิด แต่วันนี้ผมทำได้แล้วครับ ผมมีซิกแพคแล้วแค่ตัดสินใจลงมือทำ
ผมเชื่อในความพยายามแต่ผมมาค้นพบว่าผมพยายามผิดวิธีการอดอาหารไม่ใช่การลดน้ำหนักผมยังไม่อยากเชื่อตัวเองเลยว่าผมวิ่งได้สิบห้ากิโลตอนอายุเท่านี้มันไม่ใช่แค่ได้สุขภาพที่ดีและรูปร่างผมได้ความภาคภูมิใจด้วย
Zen Bodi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 